สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนการใช้งาน Wireless Sennheiser จะมีขั้นตอนอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลย เปิดฝาหลังของตัว transmitter ที่มีช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่ ใส่แบตเตอรี่ที่มากับชุดอุปกรณ์ โดยตรวจสอบให้แน่ใจว่าใส่แบตเตอรี่ในทิศทางที่ถูกต้อง สำหรับบางรุ่นที่มีแบตเตอรี่ภายใน ให้เปิดช่องใส่แบตเตอรี่แล้วใส่แบตเตอรี่เช่นเดียวกัน หากเป็นรุ่นที่ต้องการเสียบไฟจากอะแดปเตอร์ ให้เสียบอะแดปเตอร์ที่มีมาให้เชื่อมต่อกับตัว receiver สำหรับรุ่นที่ใช้งานผ่าน ยู เอส บี หรือการเชื่อมต่อผ่าน ดี ซี input ก็สามารถใช้สายที่มากับชุดอุปกรณ์ เพื่อเชื่อมต่อไฟ ปิดฝาแบตเตอรี่ให้แน่น ใช้สายที่มาพร้อมกับอุปกรณ์เชื่อมต่อ receiver กับอุปกรณ์เสียง หรือกล้องของคุณ โดยทั่วไปจะเป็นสาย สามจุดห้า มิลหรือ เอ็กซ์ แอล อาร์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่คุณใช้งาน เชื่อมต่อปลายหนึ่งของสายไปยังช่องสัญญาณ output ของ receiver และอีกปลายหนึ่งไปยังช่อง input ของอุปกรณ์ที่คุณต้องการ เปิดทั้งตัว receiver และ transmitter receiver receiver และ transmitter ควรจะต้องตั้งค่าให้ตรงกับ frequency ที่เหมือนกัน เพื่อให้สามารถส่งสัญญาณระหว่างกันได้ เมื่อเชื่อมต่อทุกอย่างแล้ว ให้ทดสอบการส่งสัญญาณ หากคุณเชื่อมต่อกับกล้องหรือระบบเสียงอื่น ๆ ให้ลองพูดหรือทดสอบเสียงจากไมโครโฟน ตรวจสอบว่าเสียงออกจากอุปกรณ์หรือไม่ และเช็คว่าไม่มีสัญญาณรบกวนหรือการขัดข้องในการรับสัญญาณ หลังจากทดสอบแล้ว คุณสามารถใช้งานระบบไมโครโฟนไร้สายของ Sennheiser ได้ตามปกติ เมื่อใช้เสร็จแล้ว ควรปิดเครื่องทั้ง receiver และ transmitter เพื่อลดการใช้พลังงาน